ไอชีไอชีจะเป็นช่างสีนะครับ
มันจะ
เข้าหน้าเหรอลูก
โอ้ย จังใหญ่จังใหญ่อะ
สวัสดีครับไอชีจะมาทำเป็นช่างนะ นี่
ฮะ
นี่
นี่อ๋อวันนี้น้องโยชิจะมาฝึกซ้อมเป็นช่างแบบพ่อยิ้มใช่ไหม ทำอะไรคะวันนี้จะเป็นช่างอะไร วันนี้หนูเป็นช่างอะไรครับ
ทำอะไรลูก ทำอะไรลูกพ่นสีอ่ะพ่นเลยอ่ะพ่น
แค่ มันพ่นไม่ออก
เนี่ยมาพ่อสอนให้ก่อนนี้
วันนี้เหรอ
เดี๋ยวนะวันอุ้ยต้องพ่นข้างนอกนะ
เออ เออ
เออ
อยากพ่นสีนี่พ่นอย่างนี้พ่นอย่างนี้มานี่ทำอย่างนี้ดูนี่
เดี๋ยวเข้าตานะ อ๋อเดี๋ยวนะ
พ่อพ่อ พ่อ
พ่อแลมัวมาก
อ่ะ
ขอทำด้วย
เลยครับ อ่ะวันนี้ยังไงตัว
ฮะ
ลูกทำไมเกิดอะไรอยากจะเป็นช่างแต่เช้าเลยก่อนว่าพ่อจะสอนอะไร
เขานี่ เขาได้เขาได้เครื่องมือจากปีใหม่มาไงก็เลยจุดประกายอยากเป็นช่างดูเดี๋ยวรื้อไว้หมดเลยเนี่ย
ไอที่อยากไปพ่นสีข้างนอก
อ่าไปไปเขียนไปพ่นสีข้างนอกเอาวันนี้เป็นช่างสีด้วยปะสีนี่เข็นรถออกไปก่อน มา
ก็คือตอนนี้นะคะน้องโยชิเขาเขาได้ชุดซ่อมรถ
นี่เลย ใช่
เป็นชุดซ่อมรถเลยเป็นอาชีพได้
อ่า
อยากจะเป็นช่างขึ้นมาตอนนี้
ไอชีไอชีจะเป็นช่างสีนะครับ
แล้วไหนอ๋อต้องเขย่าก่อนด้วยเออระวังลูก
นี่ไก่พ่นเอ้ยพ่นเขาน่ะพ่นไกลๆพ่นไกลๆ
เดี๋ยวพ่นเข้า
อ่ะช่วยมา หนึ่งสองกด
โอ้โหรถคันนี้จะกลายเป็นสีอะไรเนี่ย เป็นสีบอลเป็นสีเหลืองเลยเหรอ
อืม
โอ้โหโอ้โห
เอาตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีก
โอ้โห
อาร์ตอาร์ตเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
โอ้โยชิเอาสีอะไรมาอีกครับ
สีแดง
สีอะไรสีแดง
ระวังดูสิ
เออ
เดี๋ยวมาดูกัน สีแดงโอ้โห มันกลายเหมือนเป็นศิลปะมากกว่าแล้วเนี่ย
อ่าเขาบอกว่าจะให้มันเป็นศิลปะเป็นด่างๆนะ
โยชิ present หน่อยว่าโยชิจะให้ฉีดพ่นสีออกมาเป็นยังไงนะลูก
ไอเยอะทำสีลายกระดูก
ลายกระดูก
และกระดูก
กระดูกต้องมีสีอะไรบ้างอะลูก
สีเทา
สีเทา
สีขาวด้วย
สีเทาสีขาวโอ้โห วิ่งอีกแล้ว จะรอดไหมคะ
<laughs> ปล่อยเขาปล่อยเขา เด็กแล้วมีจินตนาการของเขา
หนูทีละอัน
<coughs>
พ่นทีสองอันไม่ได้ลูก
หนูไม่มีกำลังพอหรอก
เดี๋ยวถ้าชิดพ่นสีเสร็จแล้วเดี๋ยวดูกันนะสวยแค่ไหน
ใช่นั่นแหละ พ่นอะไร <laughs> เท้า
แอปแต่งสุด อ่าแต่ตรงนี้ดูในกล้องดูมีสีสันเลยนะแอบจอดอยู่ตรงโรงสีอ่ะเขาก็เลยขาดขาดคนพบ
สวยยดย้อยไหมลูก
เป็นยังไงครับตอนนี้ผลงานของเรา
ผลงานแอสแท็กมากครับ
โยชิตอนนี้ผลงานของหนูเป็นยังไงบ้างลูก
นี่ถ้าอาจารย์เฉลิมชัยเห็นนี่ขอซื้อไปเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
โอ้โหพ่นล้อด้วยเหรอลูก
โอ้โห
แอปแตกสุดๆ
หยด อื้อหือ อื้อหือ
โยชิระวังเข้าตา
โอ้ย <laughs> ช่างใหญ่ ช่างใหญ่อะ ช่างใหญ่กู
ใหญ่โดนรถทับ
โถ่เอ้ยช่างใหญ่
อ่ะจอดโอ้โห
นี่มัน นี่มันอะไรเขาเรียกว่า
โอ้โห
street เหรอ
โยชิ โอ้ยเริ่มสวยแล้วอ่ะตัว
street เขาเรียก street art street art
street art
อืม
โอ้โหอันนี้ตัวซื้อสีมาให้ลูกเหรอ
ไหนก็สีที่เราไว้พ่นรถใช่
เนี่ย จริงเหรอสีเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห ซื้อทุกงาน
โอ้โหนี่
สีเยอะมาก
แล้วดูโยชิเขาสร้างสรรค์ออกมา
ว่านี่มิยูเขาพ่นไว้ใน rainbow แล้วเห็นไหมเนี่ย
อ๋ออันนี้มิยูเขาเริ่มมาแล้ว
เห็นไหม
วันนี้คือเป็นช่างสีเหรอครับลูก
อ่าโอเค เต็มที่เลยลูก
เดี๋ยวมาดูกัน
นี่เอานี้อ่ามาตรงนี้ลูกอย่าพ่นไอ้นี่กัน เดี๋ยวมันเขาเรียกว่าแสบตา
อืม
อ่ะ มาตรงนี้ เฮ้ยโยชิมันสวยแล้ว
เออโยชิดูดิมีลายย้อยๆด้วยโยชิพูดอะไรหน่อยเร็ว
สี
อันนี้ที่ทำสวยนี่มันศิลปะ
มันคือศิลปะ คือศิลปะนี่
โอ้โห
เดี๋ยวอาจารย์เฉลิมชัยเห็นแล้วลากไปทุบ
โอ้โห นี่มันคือศิลปะตอนนี้มิยูก็ ตัวสอนมิยูหน่อยลูก
มิยูพ่นเป็นไหม
มิยูเป็นผีทหารเหรอ
มิยูชอบขึมขึม
ระวังเข้าตาลูก
ได้ทหารไปเลย
เข้ม
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทำมา
ไม่ต้องลูกให้น้องทำเองลูก
บิวเอาเอาเอาตรง นี่คือผล่งานของยูชินี่คือสไปเดอร์นี่คือจักรยานพ่นสีไปแล้ว
นี โอเค
ไป
สีเทา
นี่ค่ะอันนี้ก็คือผลงานของน้องโยชิ
เกรเกร
ไหนโยชิ present หน่อยเร็วว่าโยชิพ่นเป็นยังไง
อันอันนี้มันยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งอันนี้เสร็จหรือยังครับ
โอ้ย
เสร็จแล้วเหรอผลงานชิ้นนี้คืออะไรคะ
โดยที่ลองจับ
พอใจในผลงานไหมไหมลูก
แม่มัน
อ๋อแสดงว่ายังไม่แห้ง
มันมีสี
เดี๋ยวเราตากเนี่ยเดี๋ยวเข็นไปตากแดดหรอกถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะเข็นไปตากแดด
มันมันแห้งอยู่
อ่ะมาตากแดดแล้วมันจะได้แห้งไวโอ้โห
โอเค
โยชิเด่นมาก
แม่นี่มันเหลือ
โอ้โหโซ่ยังเป็นสีเลยอ่ะ โคตรเท่เลยลูก
แม่แต่ว่าข้างหลังมัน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 เป็นสีดำอ่ะ
เหรอถ้างั้นต้องเติมอ่ะพี่ก็ไปเติมหน่อยโอ้โหเป็นไงนี่ โคตรเท่เลยครับ
อันนี้สีอะไร
สีดำ พ่นเหรอ พ่น
ผมรู้ปุ๊บกูกูก็งงทันทีเลย
เหรอ
เขาพ่นเองหมดเลยพ่อ
กันติ
จะได้บางโซ่ลงไม่เอาทำไมไม่ทำไม
ที่ไม่เอา
พ่นขาดมันออกมาเนี่ย
ที่ไม่เอาบังโซ่ ที่เอาที่บังบังโซ่
โอเคอาจุงมาจอดเลยนี่มิยูเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
วนไปหาแม่ลูกวนไปหาแม่
เอามาจอดที่ตากแดดไว้ลูกจะได้แห้งโอเคจอดเบาๆนะ จอดเบาๆนะครับ โอเค
ไปล้างหมูกล้างหมูก
ไปล้างมือ
ล้างหมูกด้วย
อ่านี่นะคะก็คือผลงานของน้อง <coughs> ผลงานของโยชิแล้วก็มิยูนะคะเป็นยังไงกันบ้างพี่ๆนี่ค่ะและตอนนี้ก็ล้างมือไม่ออกแล้วเรียบร้อย <laughs> นี่ค่ะเอาเขาอยากจะลองนะคะเป็นยังไงสวยไหมอ่ะสำหรับวันนี้ก็
ไม่ปิดกั้นไม่ไม่ห้ามไม่ขวางอยากทำอะไรก็ทำไป
แต่บ้านเละหมดแล้วนะตอนนี้ อ่ะปิดช่องให้ลูกหน่อย
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ YoshiMiyu Channel เดี๋ยวมาดูว่าโยชิกับมิยูจะหาอะไรซนๆมาทำให้พี่ๆดูอีกก็คอยติดตามแล้วกันดูว่าพ่อยิ้มจะห้ามหรือว่าพ่อยิ้มจะส่งเสริมไปแล้วบ๊ายบาย